สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับ มาดูงานกึ่งวินหน่อยนะครับ <laughs> ปกติแล้วบางคนเขาไม่ถ่ายให้ดูแต่ว่า ถ่ายให้ดูได้ไหมพี่โบเนี่ยหวงไหม
ไม่หวง
โอ้ไม่หวงนะครับถ่ายให้ดูได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นของพี่สันนี่แหละให้มากึ่งนะครับ ผมก็
เป็นวิทยาทาน
อืม อันนี้กึ่งสี่เจ็ด โอเคล้างร่องใหม่สวย สายพานเสียเสียให้ดูหน่อยพี่โบ โอ้ ครับโอเคกำลังสวย ครับ อันนี้สี่เจ็ด สั่งได้ทุกอย่างนะครับงานกึ่ง อ่าเดี๋ยวดูตอนนี้หน่อยนะครับอันนี้ ใหม่เลย สี่ร่อง สี่นิ้วครึ่งนะครับ พี่โบก็จะ อันนี้ก่อนนะขั้นแรกก็จะเอา อันนี้ยันไว้
ยันไว้กันนะ
กันมันงัดนะถ้าอย่างอันนี้ผมว่ามันน่าจะกึ่ง กึ่งง่ายกว่านะ ยันไว้นะไม่ให้มันดิ้น เพราะว่ามันก็รับน้ำหนักเยอะเหมือนกัน ไอ้
อันนี้เหลือ
สี่สามครับ สี่สามน่าจะได้ตัวนี้ เราเอาไว้เอาเนียคีบ แล้วก็ เปิดไปก่อนเลยนะครับ วินตัวนี้หาซื้อยากนะครับ หาซื้อยากมากสี่ร่องปกติแล้ว หาซื้อไม่มีหรอกตามร้าน <laughs> หาซื้อยากเออมีแต่มันจะมีเฉพาะร้านใหญ่ๆร้านใหญ่ๆที่เขาจะมีมาวางขายนะครับแต่อย่างร้านเล็กๆไม่มีแน่นอนนะครับ อ่ะ ได้ที่แล้วก็ปาดไปเลยนะครับ ปาดยาวเลย โอ้ปาดมาอย่างหนาเลยนะครับ เผื่อว่าจะสั่ง แบบนี้ก็ได้นะครับ สี่ร่อง สองร่องในเป็นสี่จุด สี่จุดสาม สองร่องนอกเป็นสี่จุดสี่แบบนี้นะครับก็ได้นะครับ แต่มันต้องเป็นสี่ร่องนะครับ แล้ว ก็ปาดในด้วยนะครับ ต้องเป็นวินหนานะครับถึงจะกลึงร่องในได้นะครับ ร่องที่สามนะครับ ร่องสี่นะครับ ก็เจ้าของวินเขาทักมาถามผมนะว่า มันจะขาดหรือเปล่าพี่สันว่า อันนี้ผมรับประกันให้นะครับไม่มีขาดแน่นอนถ้าเกิดว่าสามารถทำให้วินมันขาดได้นะครับ ถือว่าเครื่องแรง แรงมากนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเดิมหรือมีสปริงอะไรนิดนิดหน่อยๆเนี่ยผมว่าไม่ขาดนะครับ สี่ครึ่งไม่ขาดแต่ว่าหน้า สามครึ่งอาจจะขาดนะครับ หน้าสามสามครึ่ง ขาดแน่นอนนะครับสามเจ็ด หน้าสี่แบบนี้นะครับ เพราะว่าวินมันเล็ก แล้วก็มันทำให้ตัวแรงเหมือนแรงบิดนั้นมันเยอะนะครับ มันก็อาจจะขาดแต่ว่าเป็นวินหน้าสี่ครึ่งขึ้นไปไม่น่าจะขาดนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ล้างร่องนะครับ โอเค
เอาใจฟัง
หลอกสายพานจับดูทุกร่องนะครับ โอเค โอเคครับอ่ะ อ่า
มีตัวนี้แหละ
อันนี้อันนี้หน่อยเอาลงหน่อยลองลองสอง ลองสองยัง ลงไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่นะครับมี อันนี้ด้วยนะครับเป็นคลื่นๆอย่างอันนี้เพื่อที่ว่าให้สายพานจับดีนะครับ นี่วัดร่อง ต้องวัดดูทุกร่องนะครับ เดี๋ยวเอาไปแล้ว กินสายพานไม่เท่ากันนะครับ
สี่จุดเจ็ดนะ
ครับ สี่จุดสาม
สี่จุดสาม
ครับ <laughs> อ่าจากสี่ห้า
จากสี่จุดห้า
ปึ๊บ ชี อ่าให้มันล้นๆมาหน่อยนึงนะครับถ้าเกิดว่าให้มันเต็มสายพานไปมันจะลื่นนะครับ ให้มันขนาดนี้พอดี ชี เสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาก็ ไม่นานอย่างที่คิดสำหรับคนเป็นนะฝีมือนะผมเคยกลึงแล้วทีหนึ่งเสีย <laughs> <laughs> คนที่เขาจับแท่นกลึงอะไรเป็นมันก็ได้สบายไอ้ที่ว่า สี่จุดหก ที่ผมกลึงนั่นแหละเสียนะครับกลึงเองนะครับ โอเค นี่นะครับนี่สามอันนะแต่ว่าเขาก็ เอาหมดแล้วแหละถ้าเกิดว่าไม่เขาไม่สั่งครับมีจุดทองหมดละ ถ้าเกิดว่าต้องการเพิ่มก็ บอกพี่สารได้เดี๋ยววิ่งมาให้กลึงให้อยู่ใกล้ๆนะครับ โอเค
ยินดีให้บริการ
ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ